ศูนย์ lasik โรงพยาบาลจักษุอินซ์ยินดีต้อนรับค่ะ
อี พี ที่สองนี้ขอพาไปเจาะลึกกันที่แผนก lasik กัน
ค่ะ อันดับแรกก็จะเริ่มจากการลงทะเบียนนะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาซักประวัติที่ห้องนี้กันนะคะ ก็ตามมาด้วยการประเมินค่าสายตาเบื้องต้นที่เครื่องด้านนี้ค่ะ หลังจากที่เราวัดสายตากันเบื้องต้นแล้วค่ะ เราก็จะมาวัดเครื่องมือพิเศษนะคะ วัดหาความโค้งความหนาของกระจกตา รวมถึงวัดความแข็งแรงของกระจกตาด้วยค่ะ
ห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องที่เอาไว้ใช้สำหรับตรวจสายตาโดยอย่างละเอียดนะครับ โดยนักทัศนมาตรนะครับด้วยดิจิตอลแบบ phoropter นะครับ จะมีการจำลองภาพ เพื่อให้คนไข้ได้เห็นภาพที่เหมือนเสมือนจริงนะครับ หลังทำว่าจะเป็นยังไงบ้าง นอกจากเราจะตรวจวัดสายตาอย่างละเอียดด้วย phoropter แล้วเนี่ยเราก็จะมีการให้คนไข้เนี่ยได้ลอง test เสมือนจริง เช็คตาหลักตารองเพื่อให้คนไข้เนี่ยหาตาเด่นตาด้อย ระยะไกลแล้วเนี่ยระยะไกลคนไข้ที่ได้ก็จะต้องดีด้วยเช่นกัน
ค่ะหลังจากที่ตรวจวัดค่าสายตาอย่างละเอียดจากห้องนี้นะคะเราก็จะพามาหยอดยาขยายม่านตาทางด้านนี้ค่ะ
เมื่อคนไข้ตรวจครบทุกห้องแล้ว เราจะเชิญคนไข้เข้ามาพบแพทย์เพื่อแนะนำวิธีการทำ lasik ที่เหมาะสมค่ะ
หลังจากพบแพทย์เสร็จนะครับ เราจะเข้ามาหยอดยาเพื่อเตรียมตัวการทำ lasik ในห้องนี้นะครับ นี่คือห้องทำ lasik ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง เครื่องนี้เป็นเครื่อง VisuMax แปดร้อย ครับ ใช้ทำ Smile Pro มีไม่กี่เครื่องในประเทศไทย มีที่โรงพยาบาลจักษุอินซ์ครับ เข้ามาแล้วไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ เพราะจะมีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ มองไฟสีเขียวไว้นะครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับศูนย์ lasik โรงพยาบาลจักษุอินซ์ของเรา สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องค่าสายตาสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะ
อี พี ต่อไปจะพาไปเจาะลึกกันที่แผนกไหนต่อ ฝากกดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ